พอบอกว่าจะชวนมาออกคลิปนะครับ ตอนนี้แต่งหน้าแล้ว และที่แปลกมากคืออะไรครับ คุณกลัวแพ้ คุณป้า คุณกลัวแพ้พี่สาวคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
เป็นคนที่ไม่แต่งหน้า
แล้วคุณแต่งหน้าทำไม
เอ้าคุณภาษีมาดูเขามาทาปากแดงดูดิปากแดงอ่ะ
โอ้โห
นี่ยังคะ
beauty blogger
สวยยังคะ
สวยแล้วครับ
ดูก่อนนะคะ
นี่ที่ดูไม่ออกนี่คิดว่าอายุแบบยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วเนี่ย
วันนี้ไปลาแปลของ ว่าไงคะคุณพี่คนสวย
นี่
เอ๊ะวันนี้ฉันมีคนทักสองคน
นี่มีคนละสองคนคุณ
เอ๊ะ ฉันก็ดูตรงไหนวะไหนดิ
เขาก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละเนาะแม่เนาะ
อืม
ใครมาเขาก็พูดคุณพี่คนสวยกันหมดแล้วเนาะ
ใช่
มีใครจะบอกว่ายายป้าคนนั้นอ่ะเออไม่มีใครเขาพูดอย่างนี้หรอกนะใช่ไหมแม่
ใช่
ปากแดงสู้เขาไม่ได้เลยแม่ป้าสิยืมที่ทาปากหน่อยดิ
แมวทาไม่เป็นหนูทาแป้งก็บุญเท่าไหร่แล้ว
เอาแดงกว่านี้ต้องแดงกว่านี้
แมวแมวโอ้ยมีเคยทาแดง
นิดเดียวไม่แดงมาก
ลองดูดิ
ดูน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะ
พี่สาวจะทาให้อ่ะน้องสาวก็ต้องยอมหน่อย
จะแต่งให้เอ อ
วางยาแล้วปากู
เออใครแล้วก็เม้มปากเข้าไปอ่าเม้ม
เออ
มันไม่เสมอกัน เม้มปากเข้าไป
เออ
ให้มันเสมอกันหน่อย
เรียบร้อยเละ
เลิก
อะไรเราจะทำให้ฉันน่ะ
เละแล้ว
อืมอืมอย่างนี้
เออเออเช็ดไว้นี้ความรักที่มีต่อน้องสาวนะ
ขึ้นข้างบนเม้มปากหน่อยนึง
เลยนี่อะไรครับอยู่ๆคุณก็วัดความดัน
วัดบ่อยนี่ไม่ค่อยสบาย
ผมผมซื้อเครื่องนี้ไว้นานมากทุกคนไม่ได้ใช้เลยตัวผมเองอ่ะมีตะบูนใช้อยู่กับแม่วัดบ่อยอ่ะกดไปคือกูบอกไว้ก่อนนะพ่อกูเนี่ยวัดความดันบ่อยมากแต่ถามว่ารู้หรือเปล่าว่าความดันเท่าไหร่คืออะไรไม่รู้แต่กูอยากเห็นตัวเลขเฉยๆอ๋อ
ถ้าเกินร้อยเท่าไหร่นะ
อ่านี่นี่นี่กูสิมาแล้ว
เกินเท่าไหร่นะอันนี้
บนบนร้อยสามเอ็ดล่างเจ็ดเก้า
อ๋อนิดหน่อยถ้าธรรมดาปกติคือร้อยยี่สิบถ้าสามสิบมันนิดหน่อยดันนิดสูงนิดหน่อย
อ๋อสูงความดันขึ้นสูงนิดหน่อย
นิดหน่อย
นะเมื่อกี้พ่อร้อยสามเอ็ดเจ็ดเก้านะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองปักบ้างไม่เกี่ยวกับทำอาหารแล้วกูตอนนี้อยากเล่น อย่างเงี้ยทุกคนวัดความดันครับ
ทำไมไม่มีนั่นล่ะไม่ตัง
เวลามารัดอะชอบชอบ
<laughs> ฟินเหรอ
เออแล้วก็จะหัวใจเต้นมันจะตุบตุบตุบ
หามะนาวให้
อ่ะของผมได้บนบนหนึ่งร้อยสิบเก้าต่ำเจ็ดสิบแปด ฮะ ทำไมอ่ะ
ต่ำ
ความดันต่ำเหรอต่ำ เดาเออแต่พักผมไม่พอจริงเออใช่แล้วทุกคนผมมีเรื่องจะบอกด้วยคือตอนนี้นะครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่ผมจะจัดรายการอยู่ที่แอป Yap Live นะครับผมแต่ผมขึ้นไว้ตรงนี้จริงผมจัดรายการนี้มาสามเดือนแล้วนะเดือนนี้เข้าเดือนที่สามแล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายที่ที่ผมจัดแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นตารางไลฟ์ไว้ให้ประมาณนี้นะครับไลฟ์ประมาณช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มหรือบางวันก็อาจจะสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มแล้วแต่ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีในช่วงช่วงเวลานั้นๆมาพูดคุยกับผมมาอะไรก็มาได้ทาง Yap Live แยบนี้นะครับผมจัดเดือนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวขึ้นตารางไว้ให้เดี๋ยวเราไปแต่บุญไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวเราชิม เข้าไปก็ไม่สนุก
เฮ้ย
เพราะว่าแม่แม่ไม่กล้า กับพ่อแล้ว
เฮ้ยได้ยินเปล่า เขาบอกว่าเขาไม่สุขเดี๋ยวนี้แม่ไม่กล้ากับพ่อแล้ว
วันนี้คุณป้ามา
อ๋อ
ไม่อยากให้เขาเห็นภาพน้องร้ายๆ แล้วก็เดี๋ยวน้องเขยจะอายว่าโดนเมียด่า
อ๋อ
ไม่ได้อายอะไรหรอก เดี๋ยวน้องเขยจะอาย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะในขณะที่เรากำลังพูดอยู่ ไม่สนใจรายการอาหารหอมซะแล้วไปไหนแล้วเนี่ยไม่วันนี้คุณจะทำอะไรคุณต้องบอกผมก่อน
วันนี้จะยำมาม่านะคะ
ยำมาม่ากินใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไงมันเน่ามันเสียก็ไม่เอาออกแยกแหวกมันเขียวแหนมันดำ
ไหน มันเขียว
อืม
<laughs> แม่อย่าเถียงป้าสีป้าสีเขาอยู่บนโลกนี้มานานแล้วเขารู้วิธีการทำที่ถูกต้องแล้ว
พี่ อยู่อะไรเล่า
ป้าสีเถียงหน่อยดิ
ว่า
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
เราเตรียมเครื่องก่อนนะจ๊ะ
เขาถามว่าเออป้าไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะนี่จะทำไอ้ยำมาม่าเฮ้ยถ่ายคลิปถึงที่ยำมาม่านี่นะ
ก่อนนะจ๊ะ โอ้ย
ทำอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แบบนี้นี่ไม่ใส่มะนาวนี่ทำตามภาษานี่แต่นางไม่ใช่เขามาหลายรายการแล้วเขามารายการหลายครั้งแล้ว
เออ อ่า เออ อ่า
เราจะมีพริกสดนะคะหัวหอม
พริกสดที่ตำใช่ไหม
ใช่ตำตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะแต่เอาหยาบๆนะคะ
อ่าพอมุกตำหยาบหนึ่งมุกได้ปะ
นี่หยาบแล้วค่ะ
อ๋อ
ขนาดนี้นะคะอ่า ยำมาม่าใช่ไหมคะโอเค
ครับได้ครับ อ้าวของป้าสิมีอะไรบ้าง
อ่ามีนี่นะคะมีมะหัวหัวหอม
มะหัวหอมอะไรครับเนี่ย
<laughs> มีหัวหอมมะนาวพริกตำป่น
อ่า อืม อืม
แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็น้ำตาลนิดๆพริกตำให้ละเอียดละเอียดหน่อยนึง
เดี๋ยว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 พริกตำป่น อ่าเมื่อกี้บอกหยาบ
ไม่ต้องละเอียดมากนะคะแต่เอาหยาบๆนะ
ตกลงจะหยาบหรือจะละเอียดคะ
ไม่ จะเอาพริกตำพริกสดพริกขี้หนูสดตำให้ไม่ต้องบุบๆไม่ต้องให้ละเอียดมาก เอาไงดีวะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าหยาบหยาบแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าละเอียดแล้วคุณบอกป่น
เออ เออปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา
ไม่ต้องละเอียดมาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
เราจะหั่นไส้กรอกด้วยไอ้นี่ด้วยค่ะเอาไส้
อ๋อหั่นเฉียงเฉียงเงี้ยเหรอ
หั่นอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ไม่ต้องใหญ่มากนะคะให้ดูเป็น
อ่า
อีซ้ายด้วยอีซ้าย
อ่าอีซ้ายเออทุกคนป้าติใช้มีดซ้ายว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไส้กรอกเนี่ยตามใจปรารถนานะคะเดี๋ยวก่อน คุณจะอ่านยังไงก็ได้
อันนี้คือแบบว่าเป็นความศิลปะอะทุกคนนี่
เออแล้วก็ต้องหลากหลายวิธีการทำนะคะใช่ไหมคะ
นี่นะ ได้ ได้ได้ได้
เออจะเอาแบบเดียวๆแบบไม่ได้มันก็ต้องมีหลายแบบเออมันจะได้เออชิ้นนี้แบบนี้เนาะชิ้นแบบนี้นะเออนี่นะผักกระเฉดด้วยค่ะ
อืม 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 เด็ดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่จ้ะถ้าจะให้ดีลวกหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรแต่ครับไม่บางคนก็ไม่ชอบลวกไม่ลวกก็ได้ค่ะก็กินกรอบๆอย่างนี้ใส่เกลือนิด
จะรู้ จะรู้ว่าใส่เกลือกับไม่ใส่เกลือมันต่างกันไงใส่ที่น้ำหรือใส่ที่หมูเลยอ่ะ
ๆใส่ที่นี่เลย
อ่านี่ใส่ไปในเกลือใส่เกลือไปในน้ำอย่างนี้ทุกคน
พอน้ำเดือดแล้วก็หมูใส่เลยค่ะ
อ้าว ลวนหมูลงไป
รวนหมูค่ะ
ทุกคนสังเกตไหมว่าเนี่ยเวลาเขาออกคลิปเขาจะพูดเพราะอย่างเงี้ย แต่ป้าสีเขาเป็นคนไม่พูดคำหยาบเลยเนาะ
ใช่ใช่
ไม่มีคำหยาบเลยทุกคน
ไม่มีคำหยาบจากป้าสิ
ไม่ชอบคำหยาบ
แต่แล้วรู้สึกไงที่หลานเป็กกับปาร์คมันหยาบคายได้ขนาดนี้
มันการการที่พูดคำหยาบมันก็ไม่ดีนะคะ
อืม
เพราะว่ามันทำให้เราชีวิตเราไม่ค่อยจะเท่าไหร่
โห
พูดจาอย่าให้มันหยาบโลนมากมา
นี่เห็นไหมป้าสิเจริญนี่เห็นไหมล่ะ
กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าถ้าเกิดกูไม่พูดคำหยาบกูคงมีพันล้านไปแล้ว
รวนหมูค่ะ
ลวนหมูด้วยการใส่เกลือเข้าไปนะทุกคน ตอนนี้คุณเหมือนคุณไม่มีสูตรอะคุณมองหาว่าอะไรน่าทำบ้างอะอะไรน่าเอาไปใช้
นี่แหละคือเอกลักษณ์ป้าสี
นี่แหละนี่ค่ะ แสงสีไอ้เจ้า
สีสันปะสิหั่นอย่างนี้เหรอ
เออวิธีการหั่นของเขาแต่ร้านอ่ะไม่เหมือนใครนะ
จ้ะ
อะไรวะเนี่ย
เว้ย นี่แล้วแต่
นึก
คุณจะหั่นแบบไหนล่ะ
ฮะ
คุณจะหั่นแบบไหนล่ะคะ
คุณจะไหนผมก็ไม่รู้คุณจะแบบไหนเนี่ย
เนี่ยก็หั่นอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยอ่าฮะ
เซอร์ไพรส์ motherfucker
แล้วจะแบบไหนล่ะ
โอ
เออ้นี่
อ่าคุณ
มีรอยเดือดนี่
เดือดกำลังเดือดเลย
อ้าวคุณนี่เชื่อคนง่ายเนาะเขาห้ามอะไรก็จะทำ
เออฉันไม่น่าพูดเลยเนาะแล้วแต่ป้าสีว่ะ
เออ อ่าลงไปแล้วทุกคน
กดกดให้มันให้มันไอ้นี่ในน้ำให้มันจุ่มน้ำไง
อ๋อ อ๋อว้ายระวังหกเด้อ
ป้าสีใช้เวลาการต้มเท่าไหร่คะ
สิบนาทีสิบห้านาที
สิบห้านาที
อ่า
สิบห้าทีต้มมาม่า
เละเป็นแป้งเปียกเนาะ
อ่า ให้เส้นมันนิ่มค่ะไม่เป็นแป้งค่ะนิ่ม
สิบห้านาที
เฮ้ยคุณนี่ยังเพิ่งห้าทีคุณตักแล้วคุณฉวยโอกาส
สามนาทีอยู่เลยกูจะ
เออ
เดินไปสามนาทีไปถึงห้านาที
เอาเอา
เอาเจ้ากี่ทีบอกมา
เอาสักกี่นาทีละ
เอา
ให้ให้ เวลาลวกให้มันเส้นพอรู้ว่านิ่มแต่เส้นมันนิ่มแล้วนะคะ
นี่คือนิ่มมั้ยเหรอไปดูยังแข็งๆอยู่เลย
จะจะจะ คนให้ไอไอความร้อนมันออกไปก่อน
อ๋อ
ก็มัน น็อกเขาเรียกอะไรนะ
น็อกน้ำเย็นเหรอ
น็อกน็อกน้ำเย็นจะได้เส้นมันจะได้สวยขึ้น
อ๋อ หาพริกก่อน
<laughs>
อ่ะพริกใส่ไป
พริกแล้วก็หมูสับเคล้าให้มันเข้ากัน
อ่า
เครื่องพวกนี้ใส่นะคะ
อันนี้ไม่ลวกเหรอ
โอ้ยังไม่ได้ลวกใช่ไหม
เอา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 
ฮะ
อ่าใส่ไส้กรอกไปลงไปนะครับ
หอมแดงใส่เข้าไปหน่อยนึงแล้วก็มะนาวบีบเข้าไป
ใส่มะนาวก่อนนะ
อ่ามะนาวให้มันปรุงรสได้ที่ก่อนอ่าน้ำตาลนิดนิด
น้ำตาลนิดๆทุกคนใส่น้ำตาลลงไป
ก็คน
อ๋อ แล้วคนต่อผักลงเลยใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็จะน่ากินไหมคะแม่
อ๋อน่ากินมากๆเลยปะ
ผักมันจะกรอบ
โอ้โห
<laughs> ชิมดูก่อนนะคะใช้ห้านิ้วนะคะ
ห้านิ้วเลยเหรอ
สิบห้าสิบ
เอาน้ำปลามา
เขาเป็นอีสายจริงเนาะ
เอออีสานตีเขาจะเปรี้ยวหวาน
จริงเหรอ
ผงมีไหมมีไหมคะผงผงนิดนิด
ผงนึงนั่นน่ะนนฝาดำฝาดำ
ไหน
มันก็โอ้โหฝาแม่กูบอกฝาดำมึง
ฝามือขวา
ใส่เครื่องช่วยนิดนึงนะคะ
อ่า
อืม อืมใช้ได้
อ่า
อ่ะเปรี้ยวนิด
เอา มาตาคุณนะครับ อ่าของแม่เริ่มยังไง คล้ายๆกันแหละใช่ไหม
ใช่รวนหมูก่อน
อ่ะรวนหมู
อ๋อแม่ก็เตรียมของแม่เนี่ย
อ่ะแต่แม่เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่คือการรีวิวของแม่จะเป็นอย่างนี้
ใช่ อ่า
อ่านี่
อ่ามา เครื่องปรุงแม่มีแค่นี้
เครื่องปรุงของแม่ก็เยอะกว่านะมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย
มีอะไรตะไคร้อ๋อของแม่เราเพิ่มตะไคร้ของแม่
ตะไคร้
แม่ขายไม่ได้เลยนี่ให้มันหมูมีรสชาตินิดนึงไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่นิดเดียวเพราะว่ามันมีผงมาม่าแล้ว
อ่า อ๋อต่างกันเพราะว่าป้าสิป้าสิใส่เกลือนะทุกคนเอาหมูลงแล้วทุกคน
หมูไปยังครับหมูไปยัง
นี่เขาทำงานสองเตาอะนี่นี่ดูความแบบนี่คือความรีบร้อนไงมันจะไม่เหมือนป้าสิที่เขาว่าเขาจะใช้ความใจเย็นของเขา
เดี๋ยวช้าเดี๋ยวของมันติดจะเซ็ง
อ๋อเอาไงผมเป็นผู้ช่วยคุณได้ไงเนี่ย
เออ
ซึ่งเมื่อกี้ป้าสิไม่ได้ลวกกระเฉดใช่ปะ
ไม่ได้ลวกจ้ะ
เนี่ยแล้วน็อกน้ำเย็น
อ่า
อ่าใส่กรอก
อืมอ่ะเราก็รอให้มันเดือดนะทุกคนถ้าเกิดว่าคุณแพ้คุณจะเป็นอะไรไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่รู้สึกว่าตัวเองจะแพ้หรือจะชนะ
คิดว่าชนะมาก
นี่ อ่ะใส่หมูลงไปเลยทั้งน้ำเลยทุกคน
ใช่ ไปใส่เนี่ย
อ่า
ที่เขาให้มาน่ะ ใส่ไปเลย ถ้าเรายำมาม่าสองซองก็ได้สองซองนี่ซองเดียว
แต่ที่ซองเดียวก็ใส่แค่ตามการสัดส่วนของมัน
อ่า ใช่
นี่คือเหตุผลว่าไม่ต้องใช้มะนาวถูกป่ะ
ใช่มันมีรสชาติของมันอยู่แล้ว
อา
เพ่ราะของแม่คือใส่ตะไคร้ด้วยมันจะ แม่ทำกินบ่อยตอนเป็นนี่
อ๋อ ไม่เหมือนกันคือป้าเตี๋ยตำพริกแต่แม่เอาพริกมาหั่นเฉยๆมีความต่างกันหลายๆจุดอยู่เหมือนกันนะ
ซอย
เรื่องหน้าตาเนี่ยให้ของใครก่อนเดี๋ยว
อันนี้
เน่ เอาไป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 ต่อทำไมถึงให้นั่นนะอันนั้นมันน่ากินเหรอ
อ่ะปักกระเฉดเป็นระเบียบหน่อยอันนี้มันไม่ค่อยเข้าแถว
เอาชิมอะไร
อ่า
อื ด
วันนี้มีเขาเรียกอะไรนะธนศรีเนี่ย
ชนะสีคืออะไร
อ๋อเป๊ะป้าไม่รู้จักเนาะ
ใครวะ
ใครรู้จักไหมธนศรีอ่ะ
ใครวะ
ถ้าร้านอาหารไหนที่มีธนศรีติดป้ายไว้น่ะร้านนั้นอร่อย
ขึ้นป้าย
มันรู้จัก วิจารณ์ตามความเป็นจริง
อันนี้ไม่มีกลิ่นตะไคร้
เขาไม่ได้ใส่ตะไคร้ไง
เออคนละสูตรไง
อืม
อ๋อตะบุญตะบุญชอบแบบมีตะไคร้มากกว่า
ใช่
อ้าวเรียบร้อย เฮ้ยคุณคุณมีแววแพ้เนี่ยตอนเนี้ย
อะไร
ใจเราบอกไอ้ป้ามันไม่กินหวาน
ไม่หวานไม่ใส่หวานนะ
ไม่ใส่หวานนะ
อืม
หวานเหรอ
แต่พูดจริงไหมเหมือนตามตลาดเลย
อ่า
ตามตลาดทั่วไปอ่ะมาของแม่ แต่ไม่ได้ไม่อร่อยนะ
อร่อยแบบตลาด
อร่อยแบบตลาดเลย
อ๋อไม่ต้องทายเหรอว่าของใคร
ผมเป็นคนถ่ายผมรู้เลย
อืม
เอาพ่อว่าไหนของแม่
วันหลังก็ซื้อใส่ผงเถอะ
เหรอ โอเคมันคนละสูตรสูตรตำแบบแบบชาวบ้านชาวบ้านไปชิมชิมมันไม่หวานนะ
ครับ
หวานเหรอ
ไม่แต่ปาร์คเป็นคนแบบ
ไม่กินหวานบ้านนี้ไม่กินหวานไง
ไม่กินหวาน ไม่กินหวาน
แต่ป้าศรีเขากินหวาน
ถึงบอกว่าแต่ไม่ถึงบอกว่ามันเหมือนตลาดพอปาร์คไปสั่งตลาดปาร์คก็จะรสชาติเนี้ย
หวานเปรี้ยว ใช่เออแล้วความเส้นล่ะ ของป้าสีเขาน็อกน้ำเย็นเป็นไงมั่ง
แต่เปอร์เซ็นต์ภาษีดีกว่า
ใช่ไหม
ใช่
พ่อว่าไง
อืม
เป็นป้าสีเขาน็อกน้ำเย็นนะ
เค็ม
ก็ได้กัน่อ่า
นี เค็มเหมือนแล้วก็บอกเค็ม
เห็นไหมเห็นไหม
เอาว่ารสชาติอะป้าชอบนี้แต่เส้นอะป้าชอบของภาษี
รสรส รสรสชาติประสิทธิ์ชอบนี้
คือคือภาษีให้ของตัวเองชนะแหละ
อืม
ใช่ไปตกรอบไปเลยคุณอะ ผู้ชนะได้แก่ป้าสีครับผม
อืม
วันนี้ขอบคุณป้าสีด้วยนะครับที่มาร่วมนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่นะครับขอบคุณกรรมการอย่างคุณพ่อด้วยนะครับผม
เนี่ยถ้าให้ทายถึงไม่บอกว่าให้ทายว่าของใครพ่อทายถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะอะไร
ฮะ
เพราะ
ว่าอันที่มีตะไคร้คือของแม่เพราะว่าไปซื้อของจากตลาดด้วยกัน
อ๋อ อ๋อได้รู้
กินได้
ไปไปไป
อืม
อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยนะครับทุกคน
เออ
บ๊ายบาย
เบอร์อะไร
เฮ้ยแต่ผมบอกไว้ก่อนป้าสีเนี่ยป้าสีกับผมมาเลือกคนละเบอร์กันนะทุกคนแต่ว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าทุกคนสามารถใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้ตามที่ตัวเองต้องการนะทุกคนยังไงถึงแม้เราจะคิดเห็นไม่เหมือนกันเราสมานฉันท์ชนหมัดชนหมัดชนหมัดนี่ สมานฉันท์ไป
กดติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ